เดี๋ยววันนี้จะขออนุญาตมาตอบคอมเมนต์นี้นะคะ เพราะว่าเห็นหลายคน คอมเมนต์มาแล้วก็เด็กๆที่โรงเรียนนะคะก็ถามเหมือนกันว่าเนี่ยใช่เราจริงไหมเคยอ้วนจริงไหมตัวจริงหรือเปล่าเอารูปคนอื่นมาไหมก็คือเดี๋ยวจะขึ้นรูปให้ดูค่ะ รูปพวกนี้ขอบอกทุกคนก่อนนะคะ ก่อนลงโซเชียลอ่ะได้มีการแต่งให้ตัวเองรู้สึกมีความตัวเล็กตัวน้อยแล้วประมาณหนึ่งเท่าที่จะทำได้แล้วนะคะก็ยังอย่างนี้อยู่ นะคะ แล้วก็ ก่อนที่จะไปรู้ how to ลดน้ำหนักจริงๆอะค่ะอยากเล่าจุดเปลี่ยนก่อนว่าตอนที่คิดจะลดน้ำหนักอะทำไมถึงคิดลดคืออย่างนี้ค่ะสมัยนั้นอะมันเป็นช่วงที่เรายังเรียนอยู่แล้วเราใช้รถไฟฟ้าในการเดินทางใช่ไหมคะทีเนี้ยทุกคนจะเห็นว่าที่นั่งรถไฟฟ้ามันไม่ได้ใหญ่มากใช่ไหมมันก็แบบประมาณนึงอะค่ะ แล้วตอนนั้นอะเราอะก็ตัวโตประมาณนึงเหมือนกันเราอะก็ไปนั่ง แล้วทุกคนบนรถไฟฟ้าเราทำอะไรคะเราเล่นมือถือใช่ไหม เราก็เอามือถือมาเล่นนี่แหละแต่เรารู้สึกว่าเฮ้ยทำไมแบบเราถึงนั่งเบียดคนข้างๆจังเลยทีเนี้ยค่ะในช่วงแรกอะค่ะที่เราลดเนี่ย เราไม่ได้มีการออกกำลังกายเลยนะคะทุกคนทุกคนรู้อยู่แล้วเนาะถ้าน้ำหนักตัวเราเยอะเราจะเหนื่อยง่ายมากเพราะไปวิ่งกลับมาคือหิวมากกินมากกว่าเดิมทีเนี้ยอย่างแรกที่เราทำคือเราคุมอาหารก่อนปกติเบสิกแบบที่ทุกคนทำเลยนะคะคือแบบลดของมันของทอดขนมต่างๆอะไรเงี้ยส่วนใหญ่กินต้ม1ทุกเที่ยงเราจะทานก๋วยเตี๋ยว
ก๋วยเตี๋ยว เดี๋ยวอะไรนะ ก๋วยเตี๋ยว เดี๋ยวก่อนนะท่าน
หรือไม่ก็เกาเหลาแต่ว่าจะรีมาเขาว่าไม่ใส่กระเทียมเจียวแล้ววิธีการกินของเราคือเราไม่ซดน้ำไม่ปรุงเราคุมอาหารมาได้ทั้งหมดประมาณ3เดือนค่ะมันลงไปประมาณ10กิโลเดี๋ยวจะขึ้นรูปให้ดูว่าตอนนั้นนะคะจากร่างเราเนี่ยมันยุบมาเท่าไหร่เนาะแล้วก็หลังจาก10กิโลนั้นนะคะเราเนี่ยยังทานเหมือนเดิมยังเลือกทานเหมือนเดิมแต่มันจะเจอเหตุการณ์นี้ทุกคนในช่วงที่ลดน้ำหนักคือน้ำหนักมันจะนิ่งเราก็จะต้องเหมือนออกกำลังกายเพิ่มเติมเพื่อให้ค่า TDEE อะค่ะมันเพิ่มขึ้นมันจะได้เผาผลาญเพิ่มขึ้นหลังจาก10กิโลลงมานะคะที่แบบเรารู้สึกว่าเราตัวเบาแล้วเราไปทำอะไรแบบนั้นได้แล้วอะไรแบบเนี้ยค่ะยังไงถ้าเกิดว่าใครนะคะที่แบบอยากลดน้ำหนักไม่รู้จะเริ่มต้นยังไงลดน้ำหนักมาถึงจุดนึงแล้วเจอปัญหาอะไรสามารถที่จะคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะเดี๋ยวจะไล่ตอบให้เนาะว่าแบบจะช่วยได้ยังไงบ้างนะคะยังไงขอให้ทุกคนสู้ๆนะคะเราจะมีสุขภาพดีไปพร้อมๆกันค่ะทุกคน
ก๋วยเตี๋ยว